ถึงเวลาล้างตาแล้วครับอาร์เซนอลได้เปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันของชอนไดครับหลังจากที่ไปเยือนเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์คครับโดนบอลเปลี่ยนโค้ชครับกุนซืออย่างชอนไดเพิ่งมารับงานกุนซือเป็นเกมแรกนะครับวันนั้นอาร์เซนอลพ่ายแพ้ไปครับและวันนี้ถึงเวลาแก้มือแล้วครับคลิปนี้อยากชวนทุกคนคุยก่อนเกมกันหน่อยครับว่าอาร์เซนอลและเอเวอร์ตันมีความพร้อมอะไรยังไงก่อนที่จะเริ่มต้นเกมนี้ครับ
สนับสนุนโดย SUZUKI SMART DEAL ดีลสุด smart ที่พลาดไม่ได้กับข้อเสนอพิเศษมากมาย ช่วยผ่อนนานถึง 10 เดือน เมื่อออกรถยนต์ Suzuki Swift หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0% หรือส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่ารวมสูงสุด 50,000 บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 เมษายน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับและนี่คือเรื่องราวของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเป็นเกมพรีเมียร์ลีกครับนัดตกค้างนะครับจริงๆต้องเล่นกันก่อนหน้านี้แล้วนะครับจริงๆต้องเล่นตั้งแต่นัดที่7เลยนะครับแต่ว่าก็มีเหตุให้เลื่อนนะครับก็เลยเลื่อนมาและก็มาเล่นกลางสัปดาห์ในวันที่1มีนาคมนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นฟุตบอล คู่กลางสัปดาห์ที่น่าสนใจครับเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยตอนนี้ก็เรียกว่าอยู่หัวตารางแล้วก็กำลังไล่ล่าความสำเร็จอยู่นะครับส่วนเอเวอร์ตันครับหลังจากที่ได้ชอนไดมารับหน้าที่เป็นกุนซือเนี่ยก็สถานการณ์ก็ดีขึ้นแต่ยังไม่พ้นวิกฤตครับพวกเขายังอยู่อันดับที่18ของตารางซึ่งเป็นโซนท้ายตารางนะครับถึงแม้ว่าคะแนนจะกระเตื้องขึ้นมาพอสมควรก็ตามครับ คลิปนี้เรามาคุยก่อนเกมกันหน่อยก็แล้วกันนะครับว่าผลการแข่งขันของคู่นี้เนี่ยน่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วก็มีสถิติมีข้อมูลอะไรยังไงเดี๋ยวผมเอามาฝากมาไล่เรียงกันในคลิปนี้นะครับแต่ว่าก่อนอื่นครับอยากชวนทุกคนเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยครับคุยกันหน่อยครับว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้คิดว่าอาร์เซนอลจะมีผลการแข่งขันที่ดีกว่าหรือจะโดนย้ำแค้นอีกทีหนึ่งหรือว่าจะวัดวาเสมอกันไปนะครับก็ลองคอมเมนต์แบบพวกเราและไม่ลืมที่จะติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok เองก็ตามนะครับที่คุยกันเนอร์หรือว่า Gunners Talk นั่นเองครับ เอาละครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปลุยพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับผมมาดูที่ความพร้อมของทั้ง2ทีมกันหน่อยก็แล้วกันนะครับถือว่าเป็นการพบกันที่ เรียกได้ว่าน่าสนใจครับเพราะว่ามันเพิ่งเจอกันเมื่อเดือนก่อนนี่เองนะครับแล้วก็เป็นการแข่งขันที่ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยเพลี่ยงพล้ำครับโดน เอเวอร์ตันเนี่ยเอา3คะแนนไปนะครับซึ่งเป็น3คะแนนที่ล้ำค่าสำหรับพวกเขานะเขาเล่นดีจริงๆแล้วก็สมควรเป็นผู้ชนะนะครับความพร้อมของอาร์เซนอลเกมวันนี้เนี่ยมีลุ้นโทมัสปาเต้ได้เป็นตัวจริงนะครับเพราะว่าเกมก่อนเนี่ยได้ลงมาเป็นตัวสำรองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากมีอาการบาดเจ็บไปแต่ จอร์จินโญ่ที่ลงมาแทนเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่เกมที่ชนะแอสตันวิลล่าแล้วนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาชนะเลสเตอร์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าผมก็เชื่อว่าถ้าโทมัสปาเต้ฟิตพร้อม 100% ก็น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงในเกมนี้ครับทำให้ 11 ผู้เล่นจริงๆของอาร์เซนอลเนี่ยหน้าตาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะว่าอาจจะมีการพักบางผู้เล่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเล่นเกมที่เลสเตอร์มาแล้วนะครับเรามาเล่นเกมนี้วันกลางสัปดาห์แล้วเดี๋ยวสุดสัปดาห์ไปเจอบอร์นมัธอีกนะครับเรียกว่า 1 สัปดาห์เนี่ยเล่น 3 เกมเลยทีเดียวนะครับอาจจะต้องมีการ rotation บ้างเล็กน้อยครับส่วนในแนวรุกครับกาเบรียลเชซุสครับก็เรียกว่าอาจจะมีลุ้นชื่อเป็นตัวสำรองนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมิเกล อาร์เตต้าก็บอกว่าการบาดเจ็บเนี่ยค่อนข้างดีแล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่ค่อยเชื่อว่าจะมีโอกาสได้เป็นตัวสำรองนะหรือว่าโอกาสได้สัมผัสเกมนะถ้าถือว่าถ้ามาก็จะเป็นเซอร์ไพรส์นะครับแต่ว่าถ้ายังไม่มาก็ไม่ว่ากันเราก็ว่ากันไปของเราก่อนกันแล้วกันนะ ทำให้ 11 ผู้เล่นตัวจริงของอาร์เซนอลที่คาดการณ์ว่าจะลงในเกมนี้นะครับน่าจะมาในระบบเดิมครับก็คือ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นแอรอนแรมสเดลนะครับกองหลัง 4 คนผมเชื่อว่าใช้เซตเดิมเลยนะครับมีเบนจามินไว้ยืนขวาแล้วก็อเล็กซานเดอร์ซินเชนโกยืนซ้ายครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นวิลเลียมซาลิบ้าจับคู่กับกาเบรียลมากาเยสครับส่วนกองกลางเนี่ยต้องลุ้นว่าจะเป็นจอร์จินโญ่หรือโทมัสปาเต้ครับแล้วก็มีกรนิชชาก้าอีกคนหนึ่งมาเป็นผู้เล่น box to box ทำเกมร่วมกันนะครับมาร์ตินโอเดกาเป็น playmaker ครับแนวรุกนะครับจะใช้ทางด้านของบุกโยซาก้าครับแล้วก็มาร์ตินเนลลี่ควบรวมด้วยกับทอสซานั่นเองครับเพราะว่าทอสซาเกมก่อนเนี่ยถือว่าดีจริงๆครับลงมาแล้วเนี่ยจริงๆถ้าไม่นับจังหวะที่โดนดิฟประตูคืนไปเนี่ยนะครับจังหวะที่ยิงประตูสุดสวยเข้าสามเหลี่ยมเลยเนี่ยนะครับถือว่าเล่นได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับเลซานโดทอสซานั่นเองครับส่วนทีมเยือนเอเวอร์ตันครับน่าจะมาในระบบ 4-5-1 เลยนะครับก็เน้นเกมรับแล้วก็เน้นเกมแดนกลางไว้เหนียวแน่นนะครับและผมเชื่อว่าเขาจะมารับลึกเหมือนเกมแรกที่เราเจอกันครับผู้รักษาประตูจะเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับกองหลัง 4 คนครับจะเป็นคริสโคแมนนะครับกัปตันทีมนะแล้วก็จะมีโคดี้มี ทาคอฟสกี้แล้วก็รวมไปถึงมิโกเลนโกนะครับกองกลางครับผมเชื่อว่าน่าจะอัดเต็มคาราเบลเลยครับจะใช้ทางด้านของอเล็กซ์อีโวบี้ครับยืนริมเส้นนะครับร่วมกับทางด้านของเดอะไวท์แม็กเนลครับซ้ายขวานะแล้วก็มีกองกลางอย่างพวกดูกูเร่อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็โอนาน่ากานาเกอะไรพวกนี้นะครับจะมาเป็นตัวแพ็กเกมรับนะครับเพราะเกมที่แล้วเนี่ยโอนาน่าเนี่ยเล่นดีมากครับน่าจับตามองว่าเกมนี้เนี่ยจะมีผลงานเป็นอย่างไรนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ยเลือกใช้ได้เลยครับจะเป็นนิวโมเปตัวแสบที่อาร์เซนอลไม่ค่อยชอบขี้หน้าหรือเปล่านะครับหรือจะเป็นคนอื่นๆนะครับก็อาจจะสลับสับเปลี่ยนกันเข้าทำได้นะครับมาดูสถิติที่น่าสนใจของคู่นี้กันหน่อยแล้วกันนะครับอันดับ1อาร์เซนอลเจอกับอันดับ18เอเวอร์ตันครับต้องบอกว่าเป็นการพบกันที่ถูกฝาถูกฝั่งมากครับนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสถิติของเอเวอร์ตันเนี่ยไม่ขี้เหร่เลยนะครับเจอกับอาร์เซนอล5เกมหลังสุดครับเอเวอร์ตันชนะไปได้ถึง3ครับอาร์เซนอลชนะไปได้เพียงแค่2เท่านั้นเองครับถือว่า เอเวอร์ตันดีกว่าอาร์เซนอลนิดๆนะครับแล้วก็1ใน2นัดที่อาร์เซนอลชนะเป็นเกมกระชับมิตรด้วยนะครับเพราะว่าถ้านับเป็นเกมอย่างเป็นทางการเนี่ยเอเวอร์ตันชนะ3อาร์เซนอลชนะแค่1เองด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ผลการส่วนตัวของทั้งคู่ครับก็เละๆเทะๆใกล้เคียงกันเลยครับอาร์เซนอลเพิ่งจะดีมาใน2เกมหลังสุดนะครับก็เลยทำให้ผลงาน5นัดหลังสุดเนี่ยอาร์เซนอลชนะ2แพ้2เสมอ1ครับก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับก็ถือว่าถ้าเป็นหัวก็เริ่มเชิดหัวขึ้นนะครับก็แพ้เอเวอร์ตันมานี่ก็ถือว่าโอ้ซวยจริงๆนะครับส่วนเอเวอร์ตันครับก็มีผลงานใกล้เคียงกันเลยครับชนะ2แพ้3นะครับก็ถือว่า5เกมหลังสุดของทั้งคู่เนี่ยชนะได้2นัดครับ มาคาดการณ์หน้าตาของเกมนี้กันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยชอนไดน่าจะเล่นมุกเดิมเลยครับก็คือเน้นเกมรับเหนียวๆครับแล้วก็ รับลึกๆนะครับปิดริมเส้นซ้ายขวานะครับยืนเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยอาจจะถอยมาเป็น5ตัวเลยด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็ ทำให้อาร์เซนอลเรียกว่าจะลำบากในการเล่นเกมรุกครับแต่ผมก็เชื่อว่านักเตะอาร์เซนอลในความมั่นใจณเวลานี้เนี่ยมันน่าจะโมเมนตัมมันน่าจะเริ่มกลับมาดีขึ้นนะครับหลังจากที่ ชนะแอสตันวิลล่าอย่างบุดวิดนะครับแล้วก็มาชนะเลสเตอร์เนี่ยเกมชนะเลสเตอร์เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเกมที่สร้างความมั่นใจให้กับนักเตะสร้างความมั่นใจให้กับเด็กๆของเราพอสมควรเลยครับเพราะว่ารูปเกมการครองบอลการเข้าทำต่างๆนานาเนี่ยมันเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางครับมันเริ่มที่จะเห็นรูปร่างของทีมที่ ดีกว่าในช่วงเดือนก่อนนะครับนะก็ทำให้ผมเชื่อว่าเกมนี้อาร์เซนอลจะครองเกมแล้วก็บุกเข้าใส่ เอเวอร์ตันแน่นอนนะครับอยู่ที่ว่าจะเจาะได้เมื่อไหร่และผมเชื่อว่าเจาะได้ครับผมเชื่อว่าการมาของทางด้านของทอสซานะครับมันทำให้เกิดมิติในการเล่นเกมรุกมากขึ้นครับทำให้อาร์เซนอลเนี่ยมีเรื่องของการเข้าทำที่หลากหลายขึ้นนะครับจะลากเลื้อยกินตัวไปทำประตูเองหรือว่าจะเล่นชิ่งกับเพื่อนจะเล่นจากริมเส้นที่เราถนัดเหมือนเดิมให้บูโยซาก้าทะลุทะลวงขึ้นไปแล้วเปิดกลับมาให้มาร์ตี้ทะลุทะลวงขึ้นไปแล้วก็ตัดเข้ามายิงผมว่าได้ทั้งหมดนะครับแล้วรวมไปถึงตอนนี้เรามีจอร์จินโญ่เป็นตัวที่โฮบอลได้เป็นตัวที่ ขยับจังหวะเกมได้มีโทมัสปาเต้ที่หายจากอาการบาดเจ็บแล้วผมยิ่งมั่นใจว่าเกมนี้อาร์เซนอลไม่น่าพลาดครับน่าจะคว้า3คะแนนที่อยากได้ในเกมตกค้างเกมนี้ครับ ส่วนสกอร์ผมขออนุญาตฟันธงลงสกอร์เลยก็แล้วกันนะครับเกมนี้อาร์เซนอลน่าจะเฉือนชนะไปด้วยสกอร์3-0ครับ <laughs> ที่บอกว่าเฉือนชนะนี้เรียกว่าแซวเล่นๆนะฮะผมเชื่อว่าอาร์เซนอลชนะขาดครับนะฮะเพราะว่าเอเวอร์ตันเนี่ย ก็รู้ไส้รู้พุงกันอยู่ประมาณหนึ่งแล้วก็ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของอาร์เซนอลเนี่ยความมั่นใจมันกลับมาแล้วครับและผมก็เชื่อว่านักเตะเนี่ยต้องการที่จะล้างอายเกมที่แล้วครับและจะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยขึ้นไปนำแมนเชสเตอร์ซิตี้อีก3คะแนนครับและมันจะทำให้ตารางคะแนนเนี่ยการเล่นนัดตกค้างใดๆเนี่ยครบถ้วนแล้วนะครับซิตี้ก็จะกลายเป็นเล่น25เกมมี55คะแนนนะครับและอาร์เซนอลก็จะกลายเป็นเล่น25เกมเท่ากันแต่จะเป็น60คะแนนหรือเปล่าก็มาลุ้นกันในคืนนี้แหละครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับ คิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับ เป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยอ้อแล้วก็จะบอกว่าเกมนี้เนี่ยผมมีโอกาสได้ไปดูที่ Emirates Stadium ด้วยนะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวจะมีภาพบรรยากาศมาฝากกันก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ต้องบอกแบบนี้เลยว่ามีโอกาสได้ไปทัวร์สนามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมีรายละเอียดนู่นนั่นนี่มาฝากกันเยอะแยะเลยนะครับ ใครเป็นแฟนอาร์เซนอลผมบอกเลยว่าคุณฟินแน่ติดตามคุยกันเนอร์สเอาไว้ให้ดีๆก็แล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ เจอกันใหม่ที่คราวหน้า สวัสดีครับ